นายรัฐพล ธุรพันธ์ นายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชน เต้นแอโรบิก ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้บริหาร พนักงาน ผู้นำชุมชน เยาวชน และประชาชนทั่วไป เสริมสร้างสุขภาพร่างกาย และช่วยกระตุ้นประชาชนในชุมชนให้มีความตื่นตัว เห็นความสำคัญและประโยชน์ของการออกกำลังกายซึ่งทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่ดี และลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ และเพื่อป้องกันและลดปัญหาการใช้ยาเสพติด โดยการดึงความสนใจของเยาวชน และประชาชนทั่วไปสู่เรื่องกีฬาและการออกกำลังกาย ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวจะมีการจัดในทุกสัปดาห์ โดยหมุนเวียนสถานที่ออกกำลังกายไปในทุกตำบลอย่างต่อเนื่อง และหลังจากการออกกำลังกาย ยังได้จัดมอบพันธุ์ผักสวนครัวให้แก่ผู้ที่มาร่วมออกกำลังกายไปปลูกในครัวเรือน ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ให้แก่ผู้ที่มาร่วมออกกำลังกายด้วย